สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่น้ำหนึ่งโชว์หนุ่มข้างกายเป็นอีกหนึ่งคนดังในโลกออนไลน์ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับเซียนใบหวยคนดังอย่างแม่น้ำหนึ่งเพราะมักจะออกมาให้เลขเด็ดเลขดังอยู่หลายครั้งแถมยังมีข่าวคราวออกมาให้ได้ติดตามด้วยโดยเฉพาะข่าวเรื่องหัวใจล่าสุดก็ทำเอาโลกออนไลน์ฮือฮาอีกครั้งหลังแม่น้ำหนึ่งไลฟ์สดคุยกับอดีตสามีเพราะในจังหวะที่กำลังแซวๆเรื่องหัวใจกันอยู่นั้นแม่น้ำหนึ่งก็ได้แพนกล้องไปที่หนุ่มข้างกายทำให้ชาวเน็ตออกมาแชร์คลิปรวมถึงคอมเมนต์สนั่นงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะครับซึ่งหลายคนก็ถกเถียงกันเลยว่าเอ๊ะจะใช่หนุ่มที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้หรือเปล่าที่บอกว่าเป็นลูกน้องไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันในขณะที่บางคนก็แย้งว่าเหมือนจะคนละคนกับคนในข่าวนะเอาเป็นว่าอย่างไรเรื่องนี้ก็อย่าเพิ่งฟันธงและอย่าเพิ่งออกตัวแรงรอให้แม่น้ำหนึ่งออกมาพูดเองดีกว่าครับว่าใช่หรือเปล่าและหนุ่มคนนี้จะใช่แฟนใหม่จริงหรือเปล่าจะว่าอีกไม่นานแม่น้ำหนึ่งก็คงจะออกมาเคลียร์แล้วล่ะครับถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันทีครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ